บริษัท SKIN Laboratory จำกัดมหาชนนะครับ บริษัทดำเนินการมามากกว่า 10 ปีนะครับ เราอยู่ในธุรกิจที่พัฒนาแล้วก็จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์บำรุงผิวนะครับ ปัจจุบันแบรนด์ที่ทำตลาด แล้วก็น่าจะเป็นที่รู้จักในวงกว้างก็คือ Skin Sista นะครับ แล้วก็ปีนี้เองบริษัทได้มีการเปิดตัวแบรนด์ใหม่ภายใต้แบรนด์เดอร์มี่ที่เป็นกลุ่มเวชสำอางราคาเข้าถึงง่ายนะครับ ก็หลักๆเองผมเชื่อว่าบริษัท มี ฐานลูกค้าที่ค่อนข้างเหนียวแน่นนะครับรวมถึงจุดจำหน่ายที่แพร่หลายนะครับ ปัจจุบันทางลูกค้าเองสามารถหาซื้อผลิตภัณฑ์ของทางบริษัทได้มากกว่า 20,000 จุดจำหน่ายทั่วประเทศนะครับที่ครอบคลุมทั้งเรื่องของตัว convenience store ร้านค้าขายปลีกสมัยใหม่ รวมถึงร้านตามหัวเมืองต่างๆ แล้วก็รวมถึงแพลตฟอร์มออนไลน์ทุกแพลตฟอร์ม ปัจจุบันสัดส่วนรายได้ช่องทางออนไลน์อยู่ที่ประมาณ 30%เนี่ยที่ช่องทางออฟไลน์อยู่ที่ประมาณ 70%ครับนอกจากไลน์ผลิตภัณฑ์ บำรุงผิว รวมถึงผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้าที่เรามีอยู่แล้วนะครับ ในไม่กี่วันข้างหน้าเราเตรียมเปิดตัว full line up ของผลิตภัณฑ์ที่ในกลุ่มที่ Make Up แต่ว่าของทาง Skin Sista เราจะมาในคอนเซ็ปต์ที่เราเรียกว่า Make Up Care นะครับก็คือเป็นการผสานในแง่ของตัว สินค้ากลุ่มเครื่องสำอางหรือว่า Make Up เนี่ยกับกลุ่มสกินแคร์ที่ทางบริษัทมีความชำนาญอยู่แล้วนะครับก็ อยากให้ลองติดตามกันดูนะครับเราเชื่อว่าจะเป็นสินค้าที่ได้รับความตอบรับอย่างดีในตลาด ในส่วนของเงินที่ได้รับจากการระดมทุน ครั้งนี้นะครับผมเราก็จะไปทำใน 3 ส่วนหลักๆนะครับอย่างแรกเลยเรื่องของการพัฒนาออกลายสินค้ารวมถึงแบรนด์ใหม่ๆ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคที่กว้างมากขึ้นนะครับส่วนที่ 2 คือเรื่องของการทำการตลาด สร้างให้แบรนด์ Skin Sista หรือเดอร์มี่เองเนี่ยเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้นเรื่อยๆนะครับส่วนที่ 3 ก็คือเรื่องของการขยายช่องทางจำหน่ายทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศครับผม
เป็นธุรกิจที่ไม่มีโรงงานผลิตเองนะครับ บริษัทใช้กลยุทธ์ในการที่OEM โรงงานผลิต ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ตาม ศักยภาพตามโรงงานที่มีความถนัดในกลุ่มผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพราะฉะนั้น บริษัทจึง ไม่มี สินทรัพย์ที่เป็นสินทรัพย์ PPE ที่มีสาระสำคัญ นั่นหมายถึงว่าบริษัทเป็นธุรกิจ Asset Light นะครับ มี Asset ที่ ไม่มากนะครับ มีบุคลากรที่ อยู่ในจำนวนที่กำลัง คล่องตัวนะครับในการปรับเปลี่ยนในการ รับ สถานการณ์ภาวะตลาดที่มีความ ผันผวนนะครับในตลอดเวลา เพราะฉะนั้นกิจการก็จึงไม่มีภาระหนี้สินสถาบันการเงินนะครับ DE เป็นศูนย์นะครับ เนื่องจากว่าไม่มีหนี้สินของสถาบันการเงิน และการระดมทุนในครั้งนี้ก็จะใช้เงินทั้งหมดนะครับไปสร้างการเติบโตในส่วนของการ ออกผลิตภัณฑ์ แล้วก็ทำการตลาดครับ